สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube ช้างพลายดาวมงคลนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เรามาชมบรรยากาศเด็กๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ มารวมตัวเหมือนเดิมนะครับ วันจันทร์นะครับ แต่วันนี้นะครับ จะมีพิเศษไฮไลท์พิเศษนิดหนึ่งนะครับ คือเราจะ รอต้อนรับคณะนะครับ คณะรถทัวร์นะครับ FC มาเที่ยวบ้านดาวเคียงเดือนนะครับ ก็จะมีไม่มีอะไรมากมายนะครับค่อย เตรียมเก้าอี้นะครับ แล้วก็มีผลไม้นะครับ ไว้ต้อนรับแฟนคลับ FC นะครับเผื่อแฟนคลับ FC อยากให้อาหารเด็กๆ หรือว่า อยากถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปกับเด็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ช้างทุกเชือกนะครับ มาครบทุกเชือกนะครับ ก็ขณะที่รอนะครับอยากมีแฟนคลับ FC อยากให้อาหารเด็กๆ ก็ยินดีนะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็มารอเด็กๆก็มารอกันแล้ว อ้วนอ้วนอ้วนอุ้ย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  ห้วย นี่ไก่หนาดังเถอะเนาะบาดนี้เนาะ ไก่ของกินแล้วอ้วนทำโพสท่าไปทั่วเลย ฝั่งนู้นก็แก้วตานะครับ แก้วตานพรัตน์แม่เดือนฉายนะครับ ฝั่งนี้ก็น้องดาวปีใหม่นะครับ แล้วก็อุ้มบุญแล้วก็ชายเลิฟ แล้วก็เลื่อนลักนะครับ เลยไปอีกฟากนู้นก็สีเอ้ย บุญชูนะครับ อันนี้ก็กำลังเดินมานี่ก็โมเมตั้งท้องนะครับ ช่องช้างพลายดาวมงคลครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ มีแม่แป้งนะครับแม่แป้งนะครับแม่แป้งยืนทางนี้ฝั่งทางนี้นะครับ พี่เดือนนะครับ พี่เดือนกับน้องมิ่งกับแม่หังดีนะครับ คณะทัวร์มาเราจะต้อนรับยังไงนะครับ ผมนะครับ ตัวแทนบ้านดาวเคียงเดือนนะครับ ก็จะ ให้เด็กๆของเรานะครับ เด็กแก๊งของเราจะแต่งตัวนะครับ แต่งตัว รูปสวยๆหล่อๆนะครับ เพื่อ ต้อนรับเจ้าคณะนะครับ รถทัวร์นะครับ FC นะครับ จากที่ไหนนะแม่ พี่จิน อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เนาะเขาก็ เปิดนะครับ เปิด รับแขกนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ มาเที่ยวได้ ก็ แฟนคลับ FC นะครับ อยากมาเที่ยวบ้านช้างนะครับ บ้านตากลางนะครับ อำเภอท่าตูมนะครับอำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัด surin นะครับ ก็มาเที่ยวหาเด็กแก๊งของเราได้นะครับ ผม ก็ยินดีทุกท่านนะครับ ยินดีทุกท่านนะครับ อยากมาเที่ยวหาเด็กๆเด็กแก๊งของเรานะครับ แม่ เดี๋ยวถามคุณแม่นะครับ
ของมิ่งของพญาเพชรมิ่งของลุกลุกลุก
แม่ อะไร
มิ่งของออกมาได้
ห่วย ห่วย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  ไปแม่ เฮ้ยละมีด เอาเสียกไปตัดโอ้ย เร็วเอาเสียกมานำเอามีดมานำ โอ้ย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  ฮะ โอ้ยหลุดเองแล้วบ้านี้ โอ้ยเชือกรัดตัวมิ่งนะครับ โอ้ออกได้แล้วตกใจหมดเลย เมื่อกี้ร้องใหญ่แล้วครับเมื่อกี้ นี่แหละครับสาเหตุที่เราผูกยาวนะครับ นี่มันมีเชือกเหมือนกับน้องดาวตะกอนนะครับตอนเล็กนะครับตอนที่เราไปตัดอ้อยกับหลวงพี่เสือนะครับผูกยาวนะครับ แล้วก็โซ่มันติดคอมิ่งติดตัวมิ่งนะครับเพราะว่าช้างเด็ก มันออกเองไม่ได้อันนี้มันออกเองได้เนี่ยโอ้โหเก่งจังมิ่งตกใจหมดโอ้ คนดื้อ ดื้อเหมือนลูกศิษย์พี่ดาวเองเลยนี่ โอ้คนละตกใจหมดเลย โอ้ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับผมเพราะว่า เด็กๆเราก็จะแต่งตัวหล่อๆสวยๆนะครับดูไฮไลท์พิเศษคือเด็กๆของเราจะแต่งตัวต้อนรับอย่างไงนะครับ การต้อนรับของเด็กๆของเด็กแก๊งของเราจะต้อนรับแบบไหนนะครับ มาให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะครับผมช่วงที่รอก็ถ้ามีแฟนคลับ FC อยากให้อาหารเด็กๆก็ ทักมา ID ไลน์แม่ดาวเลยได้นะครับผม แม่ มีความยินดีตื่นเต้นยังไงที่มีรถทัวร์มาบ้านเรา
โอ้ตื่นเต้นแห้งค่ะ เมื่อเช้านะคะทำกับข้าวนะคะ
อ่ะ
แม่ครัวขนาดงานเล็กนะคะ แค่45ท่านนะคะ เอาบกพริกใส่ปลาแดกเอากับบกปลาแดกใส่กระเทียม แม่สีสับสน
อ่า
ตำกระเทียมจะคลุกไก่ แต่เอาปลาร้าไปใส่ไก่
อ่า อ่า
สับสน แม่ครัวตื่นเต้นแห้ง
ตื่นเต้น
แม่ครัวตื่นเต้นหลาย
ไม่เคยมีรถทัวร์เข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นไม่เคยมีรถเข้ามาแหม
ดูนะครับภาพตื่นเต้นขนาดไหนนะครับอยู่หลังครัวนะครับมี ความร่วมมือร่วมใจของเด็กแก๊งของเรานะครับ ช่วยกันทำกับข้าวไว้รอนะครับต้อนรับนะครับตอนนี้นะครับคณะทัวร์นะครับก็ไปดูช้างแสดงเสร็จก็จะไปที่วัดป่านะครับ ไปที่วัดป่าเสร็จก็จะ
ให้ไปรับที่วัดป่า
ให้ไปรับที่วัดป่าแล้วก็มาบ้านดาวเคียงเดือน
ค่ะไม่ใช่ให้เด็กๆช้างไปรับนะคะ ให้คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับพี่จินบอกว่า หรือจะเอาเป็นรถตำรวจนำหน้าก็ได้ก็ว่า <laughs> จะได้ยิ่งใหญ่ก็ว่า
ก็มีไฮไลท์พิเศษนะครับน้องดาวเป็นตัวแทนบ้านดาวเคียงเดือนแล้วก็เป็นตัวแทนเด็กแก๊งนะครับมีพวงมาลัยนะครับ มอบให้กับพี่จินใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
สีจันทร์เดี๋ยวก็มาครับสีจันทร์นี้ไม่ได้มานะครับแต่ว่าเอาแม่สีจันทร์มานะครับ
เอาแม่เจี๊ยบมาสิ
เอาแม่เจี๊ยบมา เผื่อนะครับคณะทัวร์อยากขี่ช้างนั่งเที่ยวชม สถานที่นะครับ
บอกเดี๋ยวยังไม่ได้คุยกับพี่จินนะคะว่าเรื่องนั่งช้างทัวร์นะคะทีมงานของเราก็จะมีช้างใหญ่นะคะเช่นแม่ตายแม่เจี๊ยบ แล้วแม่อะไรอีกอ่ะ
แม่สี
แม่สี <laughs> แม่ตายแม่เจี๊ยบแม่ฟ้าใส แม่นิโคนะคะสามารถนั่งเที่ยวชมรอบนะคะรอบพระอาณาจักรของเราได้ ยังไม่ได้คุยกับพี่จินเลยเรื่องนี้ เดี๋ยวจะโทรไปคุยกับพี่จินให้ท่านรู้แล้วก็จะได้ถ้าเกิดว่าอยากขี่จะได้ใส่น้ำประทับมา
เรา ควานช้างเราก็ต้องใส่แมสทุกคนด้วยเด้อ ใส่
อย่าลืมแมสนะคะ
อย่าลืมแมสอย่าลืมแมสนะครับ ตั้งการ์ดไว้นะครับ
เดี๋ยวผมจะตั้งเองกาด
ไหนตั้งการ์ดไปไหนพ่อใหญ่พริก
แง่
ตั้งการอย่างนี้
อหย่างตั้งการ์ดแบบนั้น
ตั้งการแบบนี้น่ะ
มันมาแมสก็ใส่นะก็ใส่แมส
โอ้ใช่เนี่ย
เออ
เนี่ยปิดผู้ดัง
เนี่ยปิดหูดังปิดปากอ่ะ
โอ้จากแล้วเนาะว่าจะตั้งการไว้
แม่เอากันไอแอลกอฮอล์เจลล้างมือไว้เตรียมพร้อมไปเลยมันเวลาเขาเข้ามาเราจะเตรียมต้อนรับไม่ทัน เอาไว้ข้างหน้าบ้านเราเลยมันจะสะดวกเนี่ยเจลที่ FC ซื้อมาให้น่ะ ไว้ต้อนไว้ให้เขาเลยมันจะสะดวก
มันตากแดดมันไปพระท่านใดเดี๋ยวเพื่อนบ้านเอาถือไปพร้อมเพราะว่า มันตากแดดไหม
ตอนนี้เด็กๆเราก็ยังเล่นนะครับยังไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับตอนนี้ก็ รอเจ้าคณะทัวร์จากพี่จินนะครับ
ตอนนี้แม่ FC ก็สามารถมาเยี่ยมน้องๆให้อาหารก่อนที่จะทำหน้าที่ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าอาหารเราก็พร้อมแล้วเพราะว่าอาหารนี้เป็นอาหารที่มันเหลือตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะเหลือเยอะมากเราก็เลย เอาวันนี้อีกวันนึง ไหนๆเราก็จะได้มารับคณะทัวร์อยู่แล้วก็เลยเปิดออนไลน์อีกวันนึงนะคะก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะให้น้องๆได้ทานจะได้อารมณ์ดีก่อนที่เขาจะได้ทำงานนะคะก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย
พ่อใหญ่พริก เจ้าไปเอาหน้ากากไปใส่อามิงน้ำพร้อม เวลา FC มาไปหยอกอามิง ใส่มิงต้องใส่แมสด้วย
ระวังการประตกเนาะ ระวังหูระวังหู
<laughs> โอ้ย วันนี้นะครับจะให้น้องดาวนะครับใส่ชุดทหารพรานนะครับ
ปล้นรถทัวร์
ปล้นรถทัวร์ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ปล้นรถทัวร์ น้องดาวจะปล้นรถทัวร์
มากี่เชือกนี่
ทอเก่ามา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ไอ้ดาวได้อะไรมากินอ่ะ กูบางทีโผล่ลูกข่อยแม่ไม่หยุดเลย
ดูนะครับเดี๋ยวพ่อดาวจะพาไปดูนะครับเบื้องหลังแม่ครัวของเด็กแก๊งนะครับ รักกันสามัคคีกันแค่ไหนครับเพื่อจะต้อนรับแฟนคลับ FC นะครับ
ยังแต่หัวมันใส่ มันก็พริกในไปหนังแค่พริกแดง
เปิดรถทัวร์มายางโก้ผู้นะตำหมกฮุงให้เพิ่นกินนี่นะ
จ้าหลับเมื่อเกียวนะอาหารหลัก
โอ้หลับงูเขียว โอ้ตาย
ไม่ทัน
พาเพิ่นเมารถ
ฮะ
พาเพิ่นเมารถแม่เริ่มกับที่นี่
เอาอย่าง
บักพริกตำ
บักพริกตำ
แล้วมาสวง
มันสวงประกันตื่นเต้นแห้งประกันเอาหอดน้ำปลาแดกใส่หอดบักพริกว่าใส่ยังเกาะ
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
นี่
นี่
นี่น้ำหมอน้ำหมอ
โอ้ยค่าขนาดแล้วครับพี่น้อง
คุณหมอเขาอาหารหลักค่ะคือมะละกอส้มตำ มะละกอกระสุ่มตำเลย
เอาแม่จะเตรียมอาหารให้น้องดาวด้วย2ตะกร้ามี FC ผู้ใหญ่ใจดีประเดิมให้แล้วนี่ จากคุณอะไรนี่ อูไรวัน
เอาทุกอย่างเลยก้อนเลยแต่ห้อง
โอ้แม่ไข่หัวล่ะ
มา
มียังไงที่บ่ฮอ
เดี๋ยวพ่อดาวจะพามาดูเบื้องหลังอีกทีนะครับเดี๋ยวพาไปดูน้องดาวให้แม่แปงเอ้ยแม่ดาวเอาอาหารให้น้องดาวนะครับขอบคุณ คุณอุไรนะครับผม
เราเทรวมกันนะคะเป็นสองตะกร้าในหนึ่งตะกร้าจะรวมเป็นสองนะคะเทรวมกันแหม
น้องดาวกินคนเดียวเลยอ้วนเอ้ยประเดิมก่อนเพื่อนเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14เชือกแม่เจี๊ยบจะมาบอกสีจันบอกเหรอ
เออ
ซีโอบอกเหรอ
ซีโอบอก เลิฟคอยกินยังเลิฟ
จะดึงอีกเดี๋ยว
พี่รุนเจตาไปไหน
ก็ตายนู่นครับ
เนาเจตามาด้วยบ่
มาครับ
โอ้ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่บ้านคุณ
พอดีช่างเขามาขุด ตีผังจะยกลงช้างลงให้ช้างอยู่ลงเรือน
คุณสั่งเหล็กแล้วบ่
เอาอยู่ที่ท่านตัวบินอยู่กับท่าน
พี่จินเอง FC จ๋านั่งช้างทัวร์มานี่
แม่นบ่
อยู่กับผมบ่หรืออยู่กับแม่ดาวอยู่กับแม่ดาวมันได้ครบจำนวนแล้วบ่สั่งเหล็กไง
ครับครับครับ ไม่รู้แล้วเล็กมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยใช่ไหมแต่ว่าเราต้องสั่งดูก่อนว่าจำนวนค่าเหล็กเท่าไหร่แล้วเงิน
ครับ ครับ
ของพี่ที่ว่าจะสั่งเหล็กนี้มีจำนวนเงินเท่าไหร่
ไม่ต้อยไม่จักคะแนนแล้วนี่
เอาเราปรึกษากันก่อนว่าถ้านั่งชมวิวเนี่ยคิดยังไง
83,000 คะแนน
ฮะ
83,000 คะแนน
83,000 คะแนน
ครับ
สั่งเหล็กได้แล้วนี่
ได้ครับ
คิดว่าได้นะ
สั่งเลยครับ
สั่งเลยได้เสาไหม ไหนที่แรกคุณสั่งเสามากี่ต้น
สี่
สี่เพิ่มมาอีกสอง
สี่
ฮะ
เพิ่มอีกสี่
เพิ่มมาอีกสี่เป็น
แต่ท่านว่าสี่
8ใช่ไหมเดี๋ยวผมนับลง
อ๋อหมาย
ช้างผมก่อน1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ครับผมขอบคุณนะครับที่ร่วมด้วยช่วย
ขอบคุณครับ
กันนะครับช่วย
ก็เดินจาก
ทำบ้านให้พ่อดอยเหลืออยู่แต่
ไปนู่น
สันไทย
บ้านแซมสันนู่น
ใช่ไหม
ค่าแรงช่าง
ค่าแรงช่าง ค่าแรงพ่อดาวเหรอ
พ่อดาวก็อยู่ด้วยกันนานๆ
<laughs> หยอกหยอกพี่ลนเล่นนะครับผมเอาดาวเจ็บตะกร้ามาลูกเจ็บตะกร้ามา
มาเล่นน้องๆดิ
เจ็บมาเจ็บมาแล้วเจ็บมา มาเจ็บมาเอามาลูกมา มาอ้วนมาเอาอีกไหมลูก เอาขอบคุณป้าอุไรวันหน่อยลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเสียงด้วย เสียงหน่อยโอ้ยเจ็บมาไหมเจ็บ เจ็บ
ค่ะค่ะ
<laughs>
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ตามนั้นนะครับที่ คะแนนนี่ก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านให้พ่อดอยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเพราะว่ายังไงก็ติดต่อทาง ID Line พ่อ พี่รุนได้นะครับผม พี่รุนมาบอกเบอร์โทรหน่อยเร็วมันจะสะดวกดีเวลา FC เขาถาม อยากช่วยทำบ้านเบอร์โทรพี่รุน
เบอร์โทร ขอโทษ
พูดมาเลย
090 106 2292
ร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านพ่อดอย ครับผม ก็ฝากไปถึง FC ด้วยนะครับ ก็คนไทยเรานะครับต้องสนับสนุนกันนะครับช่วยเหลือกันนะครับ
ไปหามุมไหนน่ะ
โอ้ยเอาดาบมาไว้ใกล้แขกบ้านนี่ตายแล้วบ้านนี้มาห้องกินมันมือเลยเด้อบ้านนี้
พี่รุน ไปกินยังกินแล้วไหม
ครับเรา
ใส่ยาเบื่อกินดอก
เตรียมไว้อยู่ครับนี่เราเตรียมไว้อยู่นะครับ
หัวไปทางนึงเมียไปทางนึงได้ปะตอนนี้
ความดันอีกเด้อ ไขมันความดันเจ้าเอาไปเลย
นานว่าเอาไปเลยมันว่ะ
เอ้า เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังนะครับ ตอนนี้นะครับ แม่ครัวทำอะไรกันนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังสับมะละกออยู่นะครับ
นี่เค็มเข้มบ่ต้องเฮ็ดหลายให้น้อยๆแต่พอเค็มเข้ม
แม่ไพ่เจ้าเฮ็ดหยัง
ขอน้ำบักพริก
บ่แม่นดอกมือซ้ายเจ้าเฮ็ดหยังนั่น
เฮ้ย
มือซ้ายนั่นมือซ้ายเจ้าเฮ็ดหยังนั่น
เขาให้เราชิม
ขอเขาหาคนซิม
โอ้ยตายกินก่อนคณะทั่วป่ะนี่
บ่แม่นกินก็โอนมาซิมว่ามันแซ่บบ่พอดีบ่สินะ
โอ้
ซิมเบิ่ง
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยกินก่อนคณะทั่วละบ้านนี่
นี่แหละตำพริกหมด
เอาถุงยางออกไกลๆในเด้อแม่ไพ่ย่านห
ฮะ
อย่านแม่ไพ่หอเอาถุงยางออกไกลๆแน่
แล้วลงงั้นเอาไว้ผู้ละคนยัดใส่กระเป๋าไว้แล้ว
โอ้ยหอมเนี่ยจักเช็ดอีหยังดอก
เออจักหอมอีหยังดอก
หอบไปจนหอบเมืองนอกเมืองหน้าเว้ย
ไก่ข่อยหลาย
อีหยังล่ะ
ทอดอีหยังนี่
ทอดไก่
โอ้คักเลยว่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินเอาเด้อเข้มก็กินไป แม่ครัวจำเป็น
เป็นจังไดเพราะว่า คือมันบ่มันกะทิมันบ่
แต่มันบ่อวยเออมีสังมันบ่อวย
กะทิมันบ่หลายกะทิบ่ข้น
มันต้องเป็นกะทิกล่องมันค่อยมัน
เออมันบ่ข้นกะทิบ่ข้น
มันต้องกะทิกล่องมาตัดหัวค่อยมันอย่างคะแนน
โอ้เงี้ยบ้านดาวนี่เพียงจะมีงานดูเถอะดอก
อย่างนี้ยังสิซื้อมือซื้อมือแม่พอเลิศ
<laughs> คักกะหลี ซ่อนก่อยกะหาย
ผู้ใดกินซ่อนเจ้าสงสัยแม่พ่ายละวะ
เอิ้นหาเบิ่งมีช้อนอยู่ช้อน
ข่อยว่าแม่บ้านพ่อเด็กแกล้งโอ้แม่เด็กแกล้งนี่ลักซ่อนไปเฮียนเด้อนี่
แต่ว่าจังสันจังซี่แต่ยุ่งเรื่องก็ยังบ่เหลือ
<laughs>
ระวังจานอีกเด้อ
จานให้ตางามจานใหม่เพิ่นเอาเพิ่นดาวมาใหม่นั่นให้ตางามงาม
โอ้คักก็ดีแล้วครับตำสมมาต้อนรับแขกมานี่แม่ ว่าพ่อใหญ่พี่แกยังมาดูแลมันสิเมิด
โอ้ยมันตาแซ่บเนาะ บ้านคัน FC มันอยากนั่งสร้างไหม
เป็นหนัง
เดี๋ยวจะจัดให้แม่สร้างให้นั่ง
แม่สะแม่สะ
คือแม่สีเป็นคนนำทีม
โอ้
นั่งเมษา
นั่ง
ย่างนั่งเมษา
นั่งแม่สีเอาเลยมาเถอะ
โอ้ย บ่ไหวแล้วข่อยสิไม่ข่อยแบกบ่ไหว เกิดร้อยกว่าโลกข่อยก็ตายซะเนาะ
อ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่คอย
เอากองใหญ่บ่นี่
support ที่คอยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับอย่า ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ FC นะครับ
ไหนล่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ FC ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับน้องดาวเอาสวัสดีครับแม่ FC ก่อนเร็ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง ว่นเสียงน้อย เสียง เอาจับกล้องพ่อบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ